อ่ะโอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการโฆษณานะคะ ถามว่าทำไมมิถึงให้ดูโฆษณาชิ้นนี้ก่อนนะคะอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เรียน ทัศนศิลป์หรือว่าเราไม่ได้เรียนการออกแบบหรือเรื่องของเกี่ยวกับศิลปะเนี่ย คือเราจะทำงานเกี่ยวกับแขนงการ อ่าเป็นศิลปะในทุกๆด้านเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นโฆษณาตัวนี้อะค่ะ ก็คือมันจะจะต้องมีพื้นฐานศิลปะนะคะ เรื่องของการออกแบบโฆษณานะ เพราะว่าไม่ว่าจะกรณีคือแบบ โฆษณาใดๆก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาอ่าที่เป็นแบบภาพถ่ายหรือว่าโฆษณาที่เป็นทั่วไปที่เป็นกระดาษเป็นโปสเตอร์เป็นในแอปมือถือในอะไรอย่างเงี้ยค่ะในโทรทัศน์หรือว่าหลายๆที่นะคะ มันจะต้องมีพื้นฐานนะด้านนี้ก่อนนะคะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมมิถึงให้ดูโฆษณาตัวนี้เพราะว่าอ่ะมันมีองค์ประกอบนะ องค์ประกอบของเรื่องการโฆษณาเนี่ยช่วยนะช่วยเยอะแยะเลยนะก็คือเหมือนกับการเขาเรียกว่าองค์ประกอบศิลป์นั่นแหละถ้าเราเรียนองค์ประกอบศิลป์เนี่ยเราจะเข้าใจนะคะโอเคค่ะไปดูได้เลยค่ะ
ดนตรี เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง
อ่านั่งเลย สายทุกวันแล้วเรา
ไอ้นัทมันเล่นกีตาร์เป็นด้วยวะ
เอามันเข้าวงดีกว่า
เอาดิ
จะได้เอามึงออก
เอาไว้หาเพื่อน
เธอเป็นภูเขาฉันจะ
โอ้โห มนุษย์หินเหรอ น่าสงสารนะเพี้ยนเงี้ย
ไม่ไหวอ่ะ เอาไปโพสลงเว็บป่ะ
เกิดเกิดเกิด
เอาไว้โชว์ในโซเชียล เอาไว้จีบหญิง
เล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อยสิคะ อยากได้ยินเสียงกีตาร์พี่นัทจังเลย เฮ้ยกูมีไอจีเขาอยู่ มึนมาเลยวันนี้เยี่ยมเลยแต่ละคน นุ่ม เฮ้ยนะ
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในข่าวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ
เฮ้ย เพี้ยนว่ะ กีตาร์เพี้ยน เดี๋ยวตั้งให้มา
ก็เพราะเธอ คือของขวัญที่ตะวัน ให้มา ฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำลาย
แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you
Baby I love you Baby I love you
และบางทีดนตรี ก็เอาไว้รักษามะเร็ง
Baby I love you Baby I love you.
สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นม สอง นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ ในบทที่หกนะคะ เรื่องอ่างานทัศนศิลป์และงานออกแบบในโฆษณานะคะ ความหมายของคำว่าโฆษณานะคะ โฆษณาโฆษณาเนี่ย เป็นการชี้ชวนเชิญชวนให้ซื้อให้บริการ ในสินค้าและการบริการนั้นๆนะคะ และความคิดนะการสร้างโฆษณาเนี่ยเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ย ผู้ใช้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความเชื่อและความเข้าใจในโฆษณาในสินค้านั้นเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือจุดประสงค์ของการโฆษณานะหรือว่าความหมายของโฆษณานะคะ อ่า เราจะเห็นได้จากว่าโฆษณาเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วเขาก็นอกจากที่จะนะตัวสินค้าแล้วหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเนี่ย ที่นะเป็นตัวเอกหรือว่าเป็นตัวที่มี เอ่อ ใช้ได้ดีมีคุณค่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ยังมีคู่แข่งอื่นๆใช่ไหม โดยที่ว่าคู่แข่งอื่นๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการโดยการดึงนะผู้ที่มีอิทธิพลนะหรืออาจจะเป็นดารานักร้องอะไรต่างๆนะที่เป็น คนดังคนที่มีอิทธิพลอะไรอย่างนี้นะคะ เอามา เอ่อ เอามาช่วยในการเป็น สื่อนะว่าหรือว่าเป็นตัวช่วยในงานโฆษณานั้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ องค์ประกอบในการโฆษณา สิ่งที่จะโฆษณาสินค้านะ สินค้านะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า อ่า มันต้องมีตัวผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนั้นๆนะ ว่าจะ จะโฆษณาอะไร อย่าง อ่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นอย่างไรนะคะ สิ่งที่จะใช้โฆษณาสื่อทางใดนะ ก็คือ อินเทอร์เน็ต ทีวี วารสารนิตยสารอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้เนี่ย วารสารนิตยสารเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีบทบาทแล้วในปัจจุบันนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตมากกว่านะ อินเทอร์เน็ตก็จะอยู่ในรูปแบบของ อ่า มือถือหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะ ที่เรารู้จักกันดีนะ จะมาในรูปแบบแอปพลิเคชัน หรือว่ารูปแบบของ อ่า โฆษณาใน อืม ใน ในเพจต่างๆ หรือว่า ในระบบแอปพลิเคชันต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเข้ามาบท มีบทบาทเข้ามานะ สื่อทีวีเนี่ยตอนนี้ก็มีน้อยมากนะ ที่ ที่นักโฆษณาเองหรือว่าคนที่เขาทำโฆษณาสินค้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยลงทุนนะ เพราะว่าบางคนไม่ได้ดูทีวีนะ หรือถ้าสมมุติว่าเขามีกำลังที่จะ โฆษณาเยอะนะ ซื้อพื้นที่เยอะ สื่อของสื่อเยอะอย่างเงี้ย เขาก็จะสื่อ สร้างสื่อทั้งทางทางด้านอินเทอร์เน็ต ทีวี มือถือ นิตยสารวารสารเนี่ย เขาก็จะเหมาหมดเลยนะคะ อันนั้นคือแบบสื่อใหญ่มากนะ ประมาณนี้นะ หรือนอกจากนี้ก็จะเป็นสื่อในลักษณะเป็นป้ายคัตเอาต์ป้ายตาม บนทางด่วนเห็นไหมคะ เราก็จะเห็นป้ายแบบใหญ่ๆ หรือว่าตามหน้าห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ว่ามันก็จะมี ป้ายโฆษณาป้ายอะไรอย่างนี้นะ มา มาช่วยนะ มา สื่อนะ ให้ ให้เห็นได้ชัดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าห้างก็เป็นศูนย์รวมของผู้คนที่เข้าไปใช้บริการอยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือแม้แต่นะ รถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ ขบวนรถไฟฟ้าข้างๆเนี่ยเขาจะไม่ให้ว่างเลยนะ ก็คือจะต้องมีการ แปะสินค้าโฆษณาลงไปนะ อาจจะมีตัวดึงดูด อาจจะเป็นดาราหรืออะไรอย่างนี้นะ ผลิตภัณฑ์ หรือจะมีเสียงบ้างมีอะไรอย่างเงี้ย ใน ในรถไฟฟ้าก็ต้อง ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ สื่อเนี้ยก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีแค่อินเทอร์เน็ตทีวีหรือว่าวารสารนะ ก็คือสื่อได้ ทุกที่นะ ทุกเวลานะ ที่กำลังที่เขาจะทำได้นะคะ ผู้รับงานโฆษณา ผู้รับงานโฆษณาหมายถึงว่า ผู้บริโภคนะคะ ก็คือประชาชนที่พบเห็นที่เห็นนะคะ ตามเพศตามวัยนะคะ ประชาชนที่เดินทางนะเขาก็จะต้องเห็นอยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าสมมติว่าเป็นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเขาไปแปะลิงก์โฆษณาไว้หรือว่าโฆษณาไว้นะเห็นโฆษณาที่แบบข้างๆนะทางไอ้รถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้นะคะเราก็จะเห็นชัดมากนะหรือนะบางทีถ้าเรายืนอยู่สถานีตรงนี้นะเราก็สามารถที่จะมองเห็นป้ายโฆษณาฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะคะหลายๆอย่างนะที่ให้เห็นนะส่วนใหญ่แล้วก็ก็ก็จะเป็นประเภทแบบว่า อืมตามเพศนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของคนทำงานหรือวัยวัยรุ่นมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าต่อมามาดู ประเภทของสื่อโฆษณานะสื่อโฆษณาก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะสื่อกระจายเสียงและภาพนะอันนี้เนี่ยเป็นสื่อที่ ได้รับความนิยมมากใช่ไหมคะเป็นสื่อภาพยนตร์คอมพิวเตอร์นะด้านทีวีโทรทัศน์วิทยุอะไรเงี้ยมันเป็นสื่อที่เหมือนกับครบวงจรนะคะนักเรียนหมายถึงว่าได้ทั้งภาพทั้งเสียงอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมาหมดเลยนะมันอธิบายได้มันพูดได้มันมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย ให้ความรู้สึกได้มันมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงของใครของอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะช่วยให้งานโฆษณานั้นนะอ่ามี เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะบรรลุกลุ่มเป้าหมายได้นะคะอืม สื่อสิ่งพิมพ์นะวารสารนิตยสารเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะลดลงแล้วนะคะลดลดน้อยลงแล้วเพราะว่าอิทธิพลของสื่อแอปพลิเคชันหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าในด้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมาแรงกว่าและเยอะกว่านะมันเป็นเหมือนกับแบบการประหยัดด้วยอะไรอย่างนี้นะประหยัดในเรื่องของทรัพยากรนะ หรือการพกพาอะไรอย่างเงี้ยส่วนเพราะว่าอย่างนิตยสารหนังสือพิมพ์อะไรอย่างงี้นะคะ พวกนี้คือเราจะต้องเดินไปหาเดินไปดูหรือว่าเปิดดูอะไรเงี้ยมันจะเป็นรูปเล่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามันเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าทีวีคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันมาทีละเฟสมาทีละหน้านะมันก็อยู่ในอยู่ในระบบมือถือของเรานะมันก็จะถ้าเราจะเรียกมันดูเราก็เปิดดูได้สื่อต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันสะดวกสบายมากกว่านะคะ สื่อผลิตภัณฑ์จริง ผลิตภัณฑ์จริงสื่อผลิตภัณฑ์จริงคืออะไรคะ การแจกสินค้า มหกรรมสินค้ามหกรรมสินค้าเนี่ย การแจกสินค้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้คนเดินทางหรือว่าผู้คนไปทำงานหรือว่าผู้คนไปใช้บริการในห้างใหญ่ๆหรืออย่างเช่น เซ็นทรัลเวิลด์ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า Terminal ยี่สิบเอ็ด อะไรอย่างนี้สถานที่ที่คนแบบไปเยอะๆไปใช้บริการเป็นศูนย์รวมของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีนะการแจกสินค้านี่ก็เป็นการโฆษณาชนิดหนึ่งอ่าก็มีนะจ้างคนมาแจกสินค้าแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับแบบ เช่น อาจจะมีพริตตี้หรือดาราหรือว่าใครอย่างเงี้ยมาช่วยพูดอธิบายนะตัวโฆษณาตัวสินค้านั้นๆเพื่อให้เสริมสร้างให้เกิด ความสนใจแก่ผู้พบเห็นหรือว่าผู้ชมนะก็ก็ดูได้นะการจัด มหกรรมสินค้านะ อันนี้ก็ก็เหมือนกับสมมุติว่าอ่าสมมุติว่าเราจะโฆษณาอ่าส่วนใหญ่เป็นอาหารใช่ไหมคะ หรือว่าเครื่องดื่มอาหารอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนกับแบบจะต้องจัดมหกรรมสถานที่ใดที่หนึ่งกำหนดเวลาให้แน่นอนอ่าระยะเวลาเท่านี้เท่านี้นะระยะเวลาที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นแบบ midday midnight อะไรอย่างเงี้ย mid year หรือว่าเป็นประมาณประมาณประมาณแบบว่า สิ้นปีนะลดกระหน่ำลงลดกระหน่ำ summer sale ลดล้างโรงงานลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันก็จะต้องมีการจัดมหกรรมสินค้าลดแลกแจกแถมอะไรเงี้ยก็จะมีเสริมสร้างเข้าไปอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เราเคยไปไปดู มหกรรมจัดสินค้าที่เมืองทองหรือว่าที่แบบสถานที่จัดสินค้าใหญ่ๆทั่วไปในกรุงเทพใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อมามาดูสื่อนอกบ้านนะสื่อนอกบ้านเนี่ยสื่อนอกบ้านเนี่ยจะเป็นสื่อที่เป็นเป็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะ ป้าย ผนังตึกหรือว่าป้ายข้างบนรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสื่อนอกบ้านอย่างที่พูดตะกี้นะมันก็ ทำทำให้มองเห็นว่ามันเข้าถึงผู้คนในกลุ่มหนึ่งที่มันอยู่ในเมืองหรือว่ามันอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่มีคนเนี่ยเห็นมากมายนะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าอ่าอย่างป้ายโฆษณาป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ใช่ไหมคะเช่นทางด่วนอย่างนี้นะคะเราก็จะขับรถไปทางซ้ายมือขวามือก็จะมีป้ายโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโฆษณาผลิตภัณฑ์นู่นนั่นนี่ก็จะมีดารามีเซเลบริตอะไรอย่างนี้มีแบบ คนคนที่แบบว่าดังๆมีอิทธิพลนะคนนี้ก็รู้จักอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมาช่วยในการ อ่าเขาเรียกว่าสะดุดตาหรือว่าดึงดูดความสนใจในงานสื่อโฆษณาของเขานั่นเองนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะอ่ามาดูตัวอย่างโฆษณาป้ายโฆษณาในต่างประเทศนะแล้วก็มีของบ้านเราด้วยนะคะอันนี้ก็เห็นว่าจะเป็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ที่มันอยู่ ริมทางด่วนหรือว่าทางด่วนทางถนนใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอยู่ตามข้างทางอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น โปสเตอร์นะที่ติดกับร้านอาหารหรือว่า หน้าร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะคะให้เพื่อดึงดูดความสนใจว่าหน้าตาอาหารเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสื่อโฆษณาที่เป็นโปสเตอร์เหมือนกันอาจจะติดอยู่ตาม ห้างสรรพสินค้าหรือว่าตัวแทนการขายของเขาหรือว่า ห้างทั่วไปหรือว่าสถานที่ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะเป็น ร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะอันนี้มาดู อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะหรืออ่าอาจจะ เข้าไปอยู่ในรูปแบบที่อื่นๆก็ได้นะอาจจะอยู่ในรูปแบบของอ่าโฆษณาตามในแอปพลิเคชันในเพจในเฟซบุ๊กใน ไลน์ ใน Twitter ในอะไรอย่างนี้ต่างๆที่มันเป็นสื่ออะค่ะและนอกจากนี้นะเขาก็ยังอะไรคะเข้าให้เข้าไปอยู่ในตัวสินค้าด้วยนะอย่างเช่นอันเนี้ย โออิชิ อ่า โฆษณาโออิชิอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีบุคคลที่เป็นคนดังเนี่ยมาช่วยเสริมเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า สำหรับบทนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ